สวัสดีครับ M1ROCKZA รายการ เราจะมารีวิวเกม prototype กันนะ เรารีวิวเกม prototype 2 นะ นี่เป็นเกม prototype 2 นะ นี่ผมซื้อแผ่นมาโหลดเอา หน้าตาภาค 2 ก็โอ้โห อร่อยเลยทีเดียว ปากอ้าตลอดเวลา แค้นใครอะ แค้นไออเล็กโมเซอร์นะ ที่ฆ่าลูกเมีย เกมนี้ก็เป็นเกม อิสระ เล่นได้อิสระ อิสระฮาตะเลยฮะ เล่นได้อิสระไปเลย ก็ไม่มีใครบังคับมาเล่นไปแบบไม่มีเขตกัก อะไรพวกนี้ เกมนี้ก็แปลงร่างจากคนอะไร ก็ว่าไป มันจะเหมือนภาคหนึ่งที่ แต่ตัวก็ มันแบบตัวมันดูไม่ เวลามันเดินอย่างเงี้ย มันดูแบบไม่สมบูรณ์อะไรสักอย่าง เดินแบบช้าๆเนี่ยโอ้ย ดูแบบเดินกระเพกกระเพก ฮะ เนี่ย ก็ไป ก็จะเป็นแบบ ไอ้นี่ฮะ ต่อยใครก็ได้ฮะ ถีบกระเด็นเลยฮะเนี่ย ก็ต่อยใครได้หมดฮะ โอ้ยติดเลยฮะ ต่อยใครได้ทุกคนฮะต่อยได้ทุกคน ต่อยได้ทุกคนฮะ นี่ก็ถีบ สไลด์ฮะ นี่เหาะ กระโดดถีบแล้วก็สไลด์ได้ เนี่ยสไลด์แล้วก็กดโชว์ กระเด็นฮะ โอ้ นี่ฮะ มันก็ได้หมดฮะจับคนก็ได้ จับคนอะไรได้หมดฮะ เนี่ย จับคนอะไรได้หมดเลย ก็ปล่อยมันไปก็ได้ ลงไปตาย ตายยังวะ นี่ฮะเกมนี้เป็นแบบ ตัวเราเป็นอิสระ ก็แปลงร่างได้เป็นตัว แปลงร่างเป็นกรงเล็บ <coughs> อันนี้ผมเล่นนิดเดียวก็เลยไม่มีอะไรเลย มีแต่กรงเล็บเอง นะ ก็เป็นเกม ว้าวเจ๊ ตัวไหน จับไปป้า ไป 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 ปาอัดเลยฮะ กระโดด กระโดดทีมะ นี่ มันเป็นเกมที่อิสระมาก จะทำอะไรก็ได้แล้วแต่เราตามใจ นะ ก็ มันไม่มีอะไรมากก็แค่นี้ มันไม่มีอะไรมากเกมเนี้ย ตัวละครก็เปลี่ยนอะไรเงี้ย เกมนี้มันเป็นแบบ prototype 2นะภาค2มันจะดูโบราณโบราณหน่อยอะ แบบ เมืองมันดูเก่าๆอะไรเงี้ย ก็เลย ไม่ค่อยอะไรแต่เกมนี้เป็นอิสระ เล่นคลายเครียดได้เลย นะแค่นี้ไป